ศิษย์เก่าแม่โจ้ที่อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้จะได้ร่วมกันประสานใจร้องเพลงแม่โจ้ ให้กับผู้วายชนม์ได้รับฟังเป็นวาระสุดท้าย ขอพลังจิตวิญญาณแห่งความรัก ความสามัคคี และความเอื้ออาทร ที่ร้อยรัดความเป็นลูกแม่โจ้ จงได้เป็นพลังนำดวงทิพย์ดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ คุณพฤกษ์ คำชาทิพย์ จงสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ ฉากละครชีวิตปิดลงแล้ว บทยังแว่วอยู่ข้างในใจสะท้อน คุณพฤกษ์ คำชาทิพย์ จบบทหมดทุกตอน โปรดพักผ่อนให้สบายหายกังวล ญาติทุกคนเพื่อนทุกผู้ที่อยู่หลัง น้อมใจตั้งทำความดีพลีกุศล อุทิศให้ด้วยศรัทธาอย่ากังวล ให้เกิดผลบนสถานวิมานทอง อย่าได้ต้องด่วนจากเหมือนชาตินี้
วิดีโอใช่ไหม
ให้สุขศรีเป็นนิจจิตผุดผ่อง ได้พบธรรมอำไพอันเรืองรอง ได้ครอบครองสุขสันต์นิรันดร์เทอญ พี่กอดคอน้อง น้องกอดเอวพี่ เพื่อนกอดคอเพื่อน
ไม่ต้องกดใหม่
พวกเรา มา พวกเรา มา พวกเรา ไม่เก่า พวกเราไชโย ช่วยกันโห่ เพื่ แม่ครูของเรา ถ้าเราไม่ยอมให้ด้อยถอยลง ต่ำเราต้องค้ำชูให้สูงจะรุ่งสี เขียวขาวเหลืองอยู่ที่ใดใช่ต้องมี เขียวขาวเหลืองสามสีนี่คือดวงใจ เชื่อเถิด เชื่อเถิด เราไม่ให้ต่ำลง เชื่อเถิด เชื่อเถิด เราก้าวหน้าตรงไป จรรยาวิชาและกีฬาใดๆ เราต้องประคองเอาไว้ระดับที่ดี
ในนามของชมรมศิษย์เก่า Maejo Songkhla และสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพ ท่านผู้มีเกียรติ ศิษย์เก่าแม่โจ้และครอบครัวทุกท่าน ขอขอบคุณอีกครั้งครับ สวัสดีครับ